สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่พิชยู Channel ค่ะกับรายการ Voice Book by พิชิ เรื่องเล่าจากเสียงอ่านที่มากับจินตนาการของคุณ เราก็ยังอยู่กันที่บันทึกจอมโจรแห่งสุสานเล่มที่3นะคะขึ้นเล่มที่3แล้วกับตอนตำหนักทิพย์พิมานเมฆ2ทั้งทีมนี่ก็ผจญภัยกันไปถึงยอดเขาแล้วนะคะ หลังจากที่ลงทุนทำให้ซุนจือที่เป็นไกด์นำทางและขัดขวางการจุดระเบิด ภูเขาหิมะนั้นสลบไป ก็หลางเฟิงก็ทำการติดตั้งระเบิดเล็กๆเพื่อที่จะเจาะลงไปใต้ภูเขา พอหลังจากระเบิด ติดตั้งและกดระเบิดสำเร็จเนี่ยนึกว่าเหตุการณ์จะผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะแต่ที่ไหนได้ เกิดเหตุการณ์เหมือนคล้ายๆเกล็ดหิมะที่อยู่ด้านบนเนี่ยโปรยตกลงมา จะใช่เหตุการณ์ที่หลายๆคนกลัวหรือเปล่าและทั้งหมดจะรอดพ้นกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นฉับพลันทันด่วนนี้ไปได้ยังไงนะคะมาฟังกันต่อในบันทึกจอมโจรแห่งสุสานเล่มที่3ตอนตำหนักทิพย์พิมานเมฆ2บทที่5หิมะ ถล่ม
ทั้งหมดห้ามส่งเสียงเด็ดขาดนะ
นายอ้วนพูดด้วยเสียงกระซิบ
ทุกคน ดูว่าใกล้ๆตัวมีแง่งหินที่ยื่นออกมาหรือซอดน้ำแข็งหรือเปล่า เราซวยกันแล้ว
หลางเฟิงนั้นยังช็อกไม่หายบ่นพึมพำว่าเป็นไปได้ยังไงในเมื่อเขาคำนวณมาอย่างดิบดีแล้ว หัวเหอช่างอุดปากเขาไว้ บอกว่าค่อยคุยกันทีหลัง ทุกคนต่างเหงื่อซึม เงยหน้ามองด้านบนพลางหยิบสัมภาระของตนขึ้นสะพายอย่างเบามือ พร้อมกับมองหาสถานที่หลบภัยใกล้ตัวที่สุด หิมะสะสมด้านบนนั้นไม่หนาต่อให้ถล่มก็เป็นการถล่มขนาดเล็ก แต่จุดที่เรายืนอยู่มันไม่ดีเอามากๆเพราะอยู่ใกล้รอยแตก หากคลื่นหิมะถล่มลงมาถูกม้วนตกลงไปง่าย ข้างล่างยังเป็นเนินชันอีกด้วย แม้แต่ที่ให้หนีก็ยังจะไม่มี วิธีที่ดีที่สุดในขณะนี้ก็เหมือนอย่างที่นายอ้วนบอกก็คือหาโขดหินที่ยื่นออกมาและลงไปแอบใต้โขดหิน หรือว่าหารอยแยกน้ำแข็งสักที่ หินเปลือยที่เรายืนอยู่ก้อนนี้ราบเรียบจนเกินไป หลบอยู่ใต้มันก็หนีไม่พ้นโดนหิมะพุ่งใส่เป็นแน่ ในอ้วนชี้ไปยังหินทรงวอลนัทก้อนใหญ่ข้างๆใต้โขดหินบริเวณที่ติดกับภูเขาเป็นซอกมุม ตรงนั้นน่าจะเหมาะสมที่สุด ตรงกลางระหว่างเรากับก้อนหินนั้น หินเลื่อนหายไปหมดแล้ว เหลือแต่ผิวน้ำของธารหิมะน้ำแข็ง ในอ้วนผูกเชือกกับเอวโยนอีกปลายให้เราแล้วก็กัดฟัน เหยียบลงบนพื้นน้ำแข็ง1 ก้าว 2 ก้าว 3 ก้าว ย่างเท้าแต่ละก้าวนั้นประหนึ่งเหยียบลงบนเปลือกไข่ ผ่านไป3 ก้าวเขาก็ปีนขึ้นไปบนหินก้อนนั้นได้อย่างมั่นคง จับเชือกเอาไว้ เงยหน้าขึ้นแล้วก็กวักมือเรียกเราให้ข้ามไป พวกเราจับเชือกเริ่มจากพ่านจือกับเหมินหยบพิงตามด้วยหลังเฟิงที่แบกเฉินผีอาซื่อ แล้วก็เยี่ยเฉิงที่แบกซุ่นจือ ส่วนผมนั้นเป็นคนสุดท้าย มองดูพวกเขาข้ามไปก่อนอย่างปลอดภัย รู้สึกโล่งใจขึ้น ขณะนั้นเอง เริ่มมีก้อนหิมะขนาดโตเท่าลูกแตงโมตกลงมา รอยแยกหิมะเส้นนั้นเริ่มจะยันไม่อยู่ ในอ้วนโบกมือเรียกผมให้รีบๆหน่อย ผมตบหน้าให้กำลังใจตัวเองผูกปลายเชือกไว้กับเอวตามด้วยก้าวเท้าก้าวแรกส่งตัวให้ยืนนิ่ง ในอ้วนส่งเสียงให้กำลังใจ พูดเสียงต่ำๆว่า
อย่าคิดมากแค่2 ก้าวเองแค่กระโดดก็ข้ามมาได้แล้วเสี่ยวอูเร็วๆเข้า
ผมมองดูระยะห่างของผมกับนายอ้วน ขอให้ออกแรงมากพอรับรองว่ากระโดดได้ คิดแล้วผมก็กัดฟันเกรงกำลังย่อตัวเตรียมกระโดด แต่ที่ไม่คาดฝันก็คือขณะที่ผมถีบขานั่นเอง ใต้ฝ่าเท้าก็พลันจมยวบ น้ำแข็งก้อนที่ผมเหยียบเนื่องจากเมื่อครู่มีคนเหยียบอยู่มากเกินไป มันจึงแตกร้าวขาของผมจมพรวดแล้วตัวก็ลื่นตามลงไปทันที ผมรีบตะเกียกตะกายทั้งมือทั้งเท้า แต่บนน้ำแข็งนั้นไม่มีที่ให้ยึดเกาะเลยเพียงพริบตาผมก็ตกลงไปจนเชือกที่มัดอยู่ตึงเปรี้ย แขวนห้อยอยู่ติดหน้าผาหิมะ ตามด้วยเสียงแกรก ซึ่งเป็นเสียงของตัวล็อก ผมก้มดู หัวเกี่ยวเปิดออก ตัวผมกำลังจะหลุดออกจากตะขอเกี่ยว ในอ้วนโดนเชือกของผมดึงก็เกือบร่วงลงมาเหมือนกัน โชคดีที่พ่านจือคว้าเข็มขัดเขาเอาไว้ได้ทัน คนทั้งหมดช่วยกันดึงไว้จึงไม่เป็นอะไร พวกเราช่วยกันดึงเชือกเพื่อสาวผมขึ้นไป แต่พอดึงหนึ่งที เชือกก็คลายออกหนึ่งที สองขาอยากจะหาที่เหยียบเพื่อปิดตัวล็อก แต่น้ำแข็งนั่นลื่นมากจริงๆทุกครั้งที่เหยียบได้เพียง 2-3 วินาทีก็ลื่นล้ม ผมดึงขวานปีนเขาออกมาออกแรงเฉาะลงไปบนน้ำแข็งตอกแน่นลงบนนั้น แล้วใช้เท้าซ้ายเหยียบเพื่อปีนเป็นหลักยืน จากนั้นก็รีบก้มหน้าจัดการกับตัวล็อก แต่ยังล็อกไม่สนิทดีแรงสั่นสะเทือนประหลาดก็พลันสยายลงมาจากด้านบนของผม ยังไม่ทันที่ผมจะรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้น พริบตานั่นเอง หมอกหิมะขาวโพลนก็ระเบิดออกบนอากาศแทบจะบดบังวิสัยทัศน์ของผมจนหมดสิ้น หิมะถล่มแล้ว ไม่มีเสียงกรีดร้องไม่มีเวลาตกตะลึง เสี้ยววินาทีนั้นผมไม่รู้ตัวเองว่าคิดอะไรอยู่ ได้ยินเพียงในอ้วนร้องเอาบอกออกมาว่า
จับขวานให้ดีตัวติดพื้นไว้เพื่อน
จากนั้นรอบตัวผมก็ดำมืดในทันที ตัวผมจมพรวดลงล่างคล้ายกับอยู่ๆก็มีคน10 กว่าคนคว้าเสื้อของผมกระชากลงมา เชือกที่ผูกเอวรัดแน่นเข้าเนื้อไอหิมะจำนวนมากไหลทะลักเข้าปอดอย่างรวดเร็ว ในขณะนั้นเองที่ผมนึกขึ้นได้ว่า น้ำแข็งเป็นตัวนำแรงสั่นสะเทือนชั้นเลิศโดยเฉพาะน้ำแข็งหนาๆเมื่อครู่ที่ผมทุบขวานลงไปนั่นก็คือฟางเส้นสุดท้าย ขณะในหัวกำลังมึนเบลอไม่รู้ว่าควรทำยังไงดี ทันใดนั้นผมก็รู้สึกว่ามีคนดึงเชือก จากนั้นตัวของผมก็เริ่มลอยขึ้นเล็กน้อย ผมสะดุ้งตื่น พวกนายอ้วนกำลังช่วยดึงผมอยู่ ผมรีบตะกุยหิมะรอบตัวผลักตัวเองขึ้นที่สูงหลังจากพยายามอยู่หลายที อาศัยแรงดึงของเชือกช่วยหูของผมก็พลันร้องวี เบื้องหน้าสว่างโร่โผล่หัวออกมาจากเหนือหิมะได้ในที่สุด พวกนายอ้วนนั้นหลบอยู่ใต้มุมแคบของโขดหิน หิมะพุ่งจากด้านบนผ่านหน้าพวกเขาไปเหมือนน้ำตก ทุกคนปลอดภัยดี นายอ้วนกับหลางเฟิงช่วยกันดึงเชือกเมื่อผมโผล่หน้าขึ้นมาจึงตะโกนถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ผมอ้าปากหอบพยักหน้าว่าไม่เป็นไร ขณะนั้นเศษหิมะยังไม่หยุดเทกระหน่ำลงมาบนหัวผม ผมจึงออกแรงดึงเชือกสวนกระแสหิมะเพื่อเข้าไปหาพวกเขา หิมะนั้นถล่มแบบมาเร็วไปเร็ว ไม่ถึงครึ่งนาทีกระแสหิมะก็เคลื่อนผ่านตัวผมไป ทิ้งไว้เพียงแต่ก้อนหิมะมหาศาล ผมมองไปด้านล่าง หุบเขาข้างล่างนั้นคลุมมิดไปด้วยหมอกขาวโพลน ผมถูกดึงไปใต้โขดหิน ทุกคนหายใจหอบแรงกันอย่างใจหายใจคว่ำ นายอ้วนตบไหล่ผม
ไอ้หนูถือว่านายดวงแข็งนะเนี่ย โชคดีที่หิมะสะสมอยู่ไม่มาก นี่เป็นแค่หิมะเคลื่อนนะไม่ใช่หิมะถล่มของจริง ไม่อย่างนั้นน่ะคราวนี้อย่าว่าแต่นายเลย ฉันว่าฉันก็ต้องถูกนายดึงลงไปด้วยแน่
หิมะบนเนินทั้งหมดนั้นตกลงไปด้านล่างจนหมดแล้ว ธารน้ำแข็งใหญ่ยักษ์ที่สูงชันเผยโฉมอยู่เบื้องหน้าของพวกเรา พร้อมกับมีก้อนหิมะที่ตกมาจากที่สูงเป็นระยะ คอยย้ำเตือนพวกเราว่า ยังเสี่ยงต่อหิมะถล่มครั้งที่สอง เย่เฉิงผู้พึมพำอยู่ข้างๆว่าระเบิดของหลางเฟิงนั้นใช่จะไม่ได้ผลเลยซะทีเดียว ทุกคนมองไปรอบๆแล้วจึงค่อยๆกลับได้สติ หัวเหอช่างส่องไฟฉายเข้าไปในน้ำแข็ง อยากจะหาร่องรอยของสุสานฝังร่วม แต่ข้างในนั้นขมุกขมัว ลึกสุดยากอย่างถึง ธารน้ำแข็งภูเขาหิมะทั่วไปนั้น จะหนาก็เพียง 10-20 เมตร แต่ธารน้ำแข็งก้อนนี้ความหนานั้นดูผิดปกติไปสักหน่อย นายอ้วนตาดีกว่าเพื่อนขณะนี้เขาร้องเอ๊ะขึ้นมาคล้ายกับมองเห็นบางอย่าง แย่งไฟฉายไปจากมือหัวเหอช่าง พวกเราหรี่ตาเพ่งมองตามแสงไฟฉายในมือของเขา ภายใต้ลำแสงสลัวที่ส่องทะลุเข้าไปนั้น ผมเห็นข้างใต้บริเวณที่นายอ้วนส่อง ลึกลงไปใต้ธารน้ำแข็งกึ่งทึบแสงสีเขียวหม่นนั้น ปรากฏเงาสลัวขนาดใหญ่ยักษ์แทบจะกินพื้นที่ครึ่งหน้าผา รูปทรงลักษณะเหมือนกับเด็กอ่อนหัวโตนอนขดตัวอยู่ในครรภ์มารดา ค่ะก็จบบทที่5ลงไปอย่างลุ้นระทึกนะคะ สุดท้ายอูเซียก็สามารถที่จะรอดปลอดภัยจากเหตุการณ์หิมะถล่มมาได้ แต่พอมาเจอ ของที่อยู่ใต้ภูเขาน้ำแข็งที่ระเบิดออกไปนี่สิคะ มันคืออะไร และ จะนำพาทั้งกลุ่มทั้งทีมไปเจออะไรต่อไป มาฟังกันต่อในบทหน้าค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในบทหน้าสวัสดีค่ะ